เทซอสก่อน เบียร์ชวน Work อี พี นี้คนใกล้ตัวก็เคยเคยคิดนะว่าถ่ายกันเนี่ยมาเยอะแยะแล้วยังไม่เคยมาคุยกันเรื่องงานจริงๆจังๆแบบให้ให้คนดูดูเลยก็เลยถือโอกาสนี้ไม่ได้เจอน้องมันมานานเป็นเดือนอะอ่ะร่วมๆกับเกือบอ่ะเดือนกว่าๆที่ไม่ได้เจอซิมตอนนั้นเจอที่แก่งกระจานก็มันก็ยุ่งเนาะเราก็ยุ่งถ่ายยุ่งขับรถอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้คุยกันเอาจริงๆคือไม่ได้เจอมันสักพักแล้วนั่งคุยกันสักพักแล้วเพราะว่าซิมไปทำงานเนาะแล้วก็ค่อนข้างยุ่งช่วงนี้ตารางเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวจัดมาเดี๋ยวนั่งถ่ายให้คนดูดูเลยเพราะว่าจริงๆคนที่รู้จักช่องเนี้ยก็น่าจะรู้จักพี่ซิมอยู่แล้วแต่พี่ซิมเองเนี่ยก็เป็นไอดอลของน้องๆหลายคนเนาะแต่ว่ามันเรื่องงานอ่ะมันมันมันก็มีแนวคิดไม่เหมือนคนอื่นเหมือนกันนะซิมอ่ะทำยังไงถึงประสบความสำเร็จแบบนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าพี่ซิมเข้ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะเหมือนแบบปกติถ่ายกับซิมก็ไม่เคยพูดเรื่องจริงจังแต่วันนี้จะมาคุยเรื่องจริงจังเลยนะขอกินข้าวก่อนนี่คือจุดที่ซิมชอบนั่งเนี่ยเนี่ยเมื่อก่อนเคยซิมเคยอยู่อยู่ที่นี่อยู่ช่วงหนึ่งอะตอนช่วงที่ถ่ายหุ้นส่วนเกินเกาหลีอะตอนนี้ไม่ว่างถ่ายแล้วแหละบางคนบอกคิดถึงหุ้นส่วนเกินก็ผมไม่ได้ถ่ายแล้วเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งถ้าใครคิดถึงก็ไปย้อนย้อนดูนะครับ
Cigarettes and bitter wine, just some kids underneath that moonlight, getting closer.
นี่ไม่เจอกันกี่กี่กี่เท่าไหร่
โอ้น่าจะเดือนหนึ่งได้นะ
ทำไมหน้าตาสดใสอะช่วงนี้หน้าตาสดใส
ไอ้นะพี่ เออสดใสเหรออยู่บ้านเนี่ยพี่อยู่บ้านนี่สดใสสุดละ
นะ อยู่บ้านนะ
ใช่ไหม
นี่อันนี้เร็วมากนะเพราะว่าพี่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกซิมนะว่าจะถ่ายนะ
ใช่
แต่คือกูอะที่ที่ประเด็นที่กูถ่ายวันเนี้ย
อ่า
อันหนึ่งคือกูไม่ได้เจอมึงนานด้วยคิดถึง ข้าวไข่ดาวที่นี่มั้ย
โอ้คิดถึงมากพี่ breakfast ที่นี่
มึงอยู่กี่กี่เดือน
โอ้หกเดือนนะครับตอนนั้น
อันนี้รู้ป่ะรายการอะไร
อ่าเบียร์ชวน Work ครับผม
เย้
นี
ติด่ตามด้วยอะ
เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ตามอยู่ครับ
ติดตามด้วยคือคือตอนนี้พี่ก็ไปถ่ายมาหลายคนแล้วแหละ
อ่าครับ
แล้วก็มานั่งคิดทำไมกูไม่ถ่ายน้องกูวะเฮียน้องกูแม่งเก่งแต่ห่า
เอ้ยผมเอาเอาจริงป่ะ
อะไร อ่า
ผมเทียบกับคนพวกนั้นไม่ได้เพราะผมไม่ไม่เหมือนกันเลยเพราะพวกเขาเก่งพวกเขาเก่งกว่าเยอะที่พี่ถ่ายมา
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เหมือนเว้ยเก่งเก่งคนละแบบไปแล้วมึงก็เก่งมากไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูต้องมาอวยมึง
โอ้ยผมไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง เออผมผมไม่ได้เก่งนะทุกคนคือผมไม่ได้ทำงานเหมือนพี่ๆเขาด้วยผม
คนละแบบ
คนละแบบเลยผมผมแบบว่าเด็กน้อยพี่เด็กน้อย
แล้วช่วงนี้ยุ่งไหม
ช่วงนี้เหรอครับโอ้อเมริกาพี่กาวเอาอเมริกาโน่เย็นเพิ่มหวานแก้วนึงได้ไหมครับ
อ่ะเบียร์ชวน Work นะ
โอ้ผมต้องทำงานให้ดูเหรอพี่
คนดูช่องนี้ไม่ไม่มีใครไม่รู้จักซิมอยู่แล้ว
ผมต้องทำงานให้ดูเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องก็วันนี้พอดีเนี่ยวันนี้มีประชุมเนาะ
อ่าใช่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 
เราก็ไม่ได้ประชุมเรื่องเรื่องล้างมาสักพักละอันนี้รายการนี้มันเป็นรายการเบียร์ชวน Work คนรู้จักซิมอยู่แล้วแหละแต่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 เชื่อว่าบางคนอาจจะรู้รู้เรื่องมึงเยอะบางคนรู้เรื่องรู้เรื่องซิมน้อย
ครับสวัสดีครับ อ่าใช่ใช่ใช่บางคนเพิ่งมาติดตามก็มีใช่ใช่
อ่ะ แต่คือเรื่องต่างๆก็มีแต่ก็เป็นส่วนน้อยแหละ
อ่า
ก็ก็คนใหญ่ก็รู้จักอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เราไม่ดีมาอีกทีก็ได้เด็กชนเนาะเกิดเกิดที่นี่
เด็กชนครับผมใช่เกิดเกิดไอ้ทองหล่อครับคาเมเลียน
เกิดท้องหล่อ
ใช่ ทองหล่อคามิเลียน
แล้วก็แล้วก็ไปอยู่ชน
ใช่พ่อแม่เขาก็แต่ผสมปีปีที่นี่เนาะ
พ่อแม่ผสมปีปีที่นี่
เกิดแล้วก็ไปพัทยาตอนมหนึ่งเนาะ
แต่มึงมึงเชื่อป่ะกูจะตอบทุกคนเสมอว่าแบบว่าซิมอะแม่งเหมือนคนไทยมากกว่าคนเกาหลี
เออไปชลบุรี อ่า เอาจริงว่าผมเหมือนคนไทยพี่ผมเหมือนคนไทยนะเพราะผมผมรู้สึกคนไทยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ใช่ไหม อ่า
ช่วงนี้ผมดูไอ้ช่องเคยดูพี่คาเลนอะ
อุ้ยนั่นเขาเขาเกาหลีกับมึงไหม
ก็โอ้โหผมดูแล้วผมเหมือนในมุมคนไทยอะพี่
เหมือนคนไทยดูเขาเป็นคนเกาหลีฮะ
เอออย่างอย่างนั้นนะพี่ผมดูแล้วตลกอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาทำคลิปสนุกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยแบบว่าเออจริงๆแบบ
อ่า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  มึงเป็นคนไทยมากกว่าเขาหรือเปล่า
ใช่ใช่ผมรู้สึกว่าผมคนไทยแล้วอะ
อย่าเพิ่งนอกเรื่องนี่ต้องไล่ก่อนนะเป็นคอนเซ็ปต์รายการไอ้เหี้ย แม่ง แม่งนอกเรื่องเฉย อ่ะเกิดแล้วไปอยู่ที่นู่นแล้วเรียนที่นู่นใช่ไหม
พัทยาเลยครับ
โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนบูรพาพัฒนาศาสตร์ครับผม
แล้วก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพเมื่อไหร่
ย้ายมาอยู่กรุงเทพตอนมกรุงเทพผมได้ทุนเขาเห็นผมทำคลิป
ตอนที่เรียนมกรุงเทพปะ
YouTube ไง
อ่า
ก็ย้ายมากรุงเทพก็เรียนได้สักพักใช่ไหม
อืม
รู้สึกว่าเอออยากจดบริษัท
อ่า
ลาออกดีกว่า
ใครแนะนำ
ไอ้นะพี่
ใครแนะนำให้จบบริษัท
โอ้ตอนนั้นน่ะถ้าเป็นเชิงธุรกิจน่าจะมีแค่พี่โมนะ
จริงๆมึงน่าจะต้องขอบคุณพี่โมเหมือนกันนะ
ขอบคุณพี่โมใช่
เขาพี่โมเนี่ยเขาเขาไกด์อะไรมึงหลายอย่างเพราะว่าซิมมาบอกว่าพี่โมคือยูทูบเบอร์คนแรกๆเลยมั้งที่ไปปรึกษาใช่ไหม
หลายอย่างเลย ปรึกษาเพราะว่าสปอนเซอร์อย่างเนี้ย
อืม
ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ว่ารับยังไง
พี่อ่าพี่โมก็สอนตั้ง
อ่า
rate อะไรต่างๆนานาเขาก็สอนหมดเลย
อ่าอ่าอ่า rate แรกที่มึงรับนี่กี่บาท
สองหมื่นบาทครับพี่
เหรอ
เยอะเยอะอยู่สี่แสน sub สองหมื่นจำได้
สี่แสนสองหมื่นจะว่าเยอะก็ว่าเยอะจะว่าน้อยก็ว่าเยอะสำหรับเด็กอายุเท่านี้ตอนนั้น
เยอะสำหรับเด็กอายุเท่านี้ใช่เด็กมัธยม
อ่าแต่ว่าแต่ว่าก็ถ้าเกิดตอนนี้มันก็ถือว่าไม่แพงอ่ะ
ถือว่าไม่แพงใช่แต่ตอนนั้นคือแบบผมไปโรงเรียนได้วันละร้อยบาทอะพี่พ่อแม่ให้มา
โอ้ก็เยอะนะตอนนั้น
กินข้าว
ตกใจไหมทำไมอยู่ดีได้สองหมื่นตกใจป่ะ
ตกใจดิพี่
ใช่ไหม
ผมแค่ทำคลิปที่แบบปกติไม่ได้หวังรายได้อย่างเงี้ยทำไมโอ้ยทำไมทำแล้วเขาให้เงินเงินอย่างนี้วะ
อ่าอ่าอ่า พี่ว่าตอนแรกซิมน่าจะหวังรายได้จากยอดวิวมากกว่า
ตอนนั้นไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้เพราะว่าผมเห็นแบบ ศูนย์จุดศูนย์สอง ดอลลาร์ก็คือไม่ถึงหนึ่งบาททั้งหกเดือน
อ่าไม่แต่รู้ว่าตอนนั้นคือได้ได้เงินจากยอดวิวถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ทั่วไปคือว่าคิดว่าอ่ะ
ไม่คิดว่ามาจากสปอนเซอร์ก็ได้อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คิดว่าเงินมาจากยอดวิวใช่ตอนนั้น
อ๋อโอเคแล้วมึงก็มาเลยจับจบบริษัท
อ่าใช่จดบริษัท
อ่ะแล้วก็มีลูกน้อง
ใช่ใช่
ลูกน้องคนแรกนี่คือทำหน้าที่อะไร
ทำหน้าที่ตัดต่อเนี่ยแหละพี่
ตัดต่อมึงถ่ายเอง
ช่วงแรกตัดต่อตัดเองหมดเลยทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมพี่
อยู่ตรงนั้นถึงกี่
ถ่ายเองตัดเองล้าน
sub อ่ะ
sub ล้านกว่าๆเกือบสองล้าน
กี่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 ใช้เวลากี่เดือนวะร้านอ่ะ
ว่าปีครึ่ง
ปีครึ่งล้านล้านกว่าๆแม่งเร็วมากเนาะ
เร็วเร็วมากพี่มันขึ้นเร็วเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะคนทำน้อย
อืมอืมอืม
แล้วก็ถ้าใครได้ไปอยู่ในระบบแล้วอ่ะมันก็จะขึ้นรัวๆเลยใช่ใช่แต่ว่าโอกาสโอกาสมันน้อยที่จะขึ้นระบบอย่างเงี้ยใช่
มันก็มันก็ร้านโอเคคนไทยยังน้อย อ่า โอเคมึงไปได้คลิปไอ้ที่แบบว่าดูหนังผี
ใช่ต้องต้องมีอะไรที่มันไวรัลมากๆจริงๆ
อ่าไวรัลอันนั้นไวรัลมาก
ใช่ที่แชร์เป็น สามสี่ หมื่นอย่างเงี้ย
โอเค
ตอนนั้นมันก็เลยดันไปเกิดคลิปแบบนั้นก็เลยเพิ่ม
แล้วทำไมตอนนั้นมึงทำทำคลิปเพราะอะไรวะมึงเริ่มทำคลิปเพราะอะไรวะ
ผมอยากดังพี่ตอนนั้นอยากเป็นนักร้องมาก่อนนะนนทนนท์อ่ะนนทนนท์อยู่เนาะ
มันร้องเพลงเพราะ แล้วทำไมไม่เป็นนักร้องอ่ะ
นักร้องผมว่าผมไม่กล้าทำดีกว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้แบบถึงขั้นนักร้องอย่างเงี้ยโมดอย่างเงี้ย
มึงก็เป็นศิลปินแล้วตอนนี้ใช่ไหม
ผมบอกผมเป็นนักเดินทางครับผมตอนนี้ ถ้าพี่อยากชวนผม work ใช่ไหมเบียร์ชวน work ใช่ไหมพี่ต้องไปเดินกับผมวันนึงเนี่ยเอออย่างนี้แบบเอฟซีเขาไม่ละชาวเบียร์
อ่า ไม่ไป มึงมึงมึงเชื่อไหม มึงเชื่อไหมคนแม่งดีเอ็ม
ชาวเบียร์ไปอยู่
คนแม่ง ดี เอ็ม มาให้พี่เบียร์พี่เบียร์ต้องเดินไปหัวหินพี่ซิมก็เดินไปพัทยาแล้ว
เออไปเดินไปเนี่ยไปหัวหินเลย
ไม่ไหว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 ไอ้เหี้ยมันก็มีความพยายามมากอ่ะพอเข้ามากรุงเทพแล้วแล้วมึงเคยเจออะไรอย่างปะมีจุดเปลี่ยนอะไรไหม
เรื่องยากๆเหรอน่าจะเป็นดราม่านะพี่
อืม ทำไมมึงถึงโดนดราม่าเพราะอะไร
เพราะว่าอ่าไม่มีสติ <laughs> เด็กน้อยเนี่ยแหละ
ก็เจอดราม่ามาทั้งทั้งชีวิตนั้นสามสี่ครั้งปะ
น่าจะสามครั้งพี่สามครั้ง
สามที่ที่ที่แบบแรงๆเนาะสามครั้งเนาะ
เออสามครั้งแต่ว่าสุดท้ายมันมันมันเหลิงพี่
ทำไมมึงถึงไปบอกคนอื่นว่ามึงเหลิงวะกูไม่เห็นมึงเหลิงเลยซิม
เหลิง ไม่มันเหลิงมันหมายถึงว่าไอ้มัน
เหลิงอะไรขยายขยายความเหลิงว่ากูดังใช่ไหมหรือว่าเหลิงว่าอะไร
อ๋อใช่กูดังใช่
อ่าทำไมกูไม่รู้สึกว่ามึงเหลิงวะเพราะอะไรวะ
ดัง <laughs> ไม่รู้ ไม่ตอนเจอพี่อันดีขึ้นมาหน่อยแล้วแต่ในใจก็มีความเหลิงแหละแบบว่าอุ้ยอายุน้อยแต่ว่าทำได้เยอะกว่าคนอื่นอย่างเนี้ยไปเจอ
มึง act มึง act เหรอมึงก็ไม่ได้ act นะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ในใจอะ
ในใจอ๋อมึงพูดถึงว่าในใจเหลิงมึงไม่ได้ไม่ได้ไปเหลิงใส่ใส่แฟนคลับไม่ได้ไปเหลิงใส่ใคร
ในความคิด ในความคิดใช่ไม่ไม่ได้เหลืองใสไม่โอ้ยผมผมไม่ได้ทุเรศขนาดนั้น <laughs> ไม่ไม่ได้แบบว่าโอ้ย
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่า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 กูดังอะไรไม่โอเค
เฮ้ย อะไรไม่มีไม่มีไม่มี
เอาเหลิงในใจก็เลยมีความแบบไม่ระวังนึกจะทำอะไรก็ทำใช่ไหม
เหลืองในใจใช่ ใช่ คือความเหลืองในใจนี่แหละที่ทำให้แบบว่าผิดพลาดไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเพราะมันมาจากความคิดทุกอย่างทุกอย่างในใจ
อ่ะขอขีดเส้นใต้ความเหลิงพี่ก็เคยเหลิงตอนที่แบบเปิดร้านอะไรแม่งก็ดัง
อ่ะ เอ้ยทุกวันนี้มีจี
แม่งก็ดี
ที อาร์ แล้วไม่เหลืองแล้วพี่
ไอ้เหี้ยปฏิปต่อเรื่องอะไรเร็วเนี่ย พี่น่าจะเคยพูดหลายทีแล้วว่าพี่เคยเปิดร้านแล้วดีแล้วแบบมาเปิดอีกร้านร้านหนึ่งอะแล้วแม่ง
อืม มันดีมันดีทุกอย่างมันดี
แม่งเจ๊งทันทีเลยเว้ยเพราะว่าเราไม่ได้เช็คเราเราก็ไม่ระวังเราก็นึกว่าแบบไอ้เหี้ยนุตัวเองเก่งอะ
ใช่ อ่าใช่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 
อ่าแล้วพี่เตือนน้องๆคนที่ทำธุรกิจ
อ่า
ที่ทำสำเร็จมาระดับหนึ่งอะพี่เตือนหลายคนนะมันจะมีจุดหนึ่งนะที่มึงจะพลาดอะ
อืม โอ้มีแน่นอนมีแน่นอน
มันมันยังไงมันจะต้องมีที่มึงเดินเข้าไปแล้วมึงรู้สึกว่าแบบหน่อยอะพี่ผ่านตรงนั้นมาละซึ่งซิมก็น่าจะผ่านตรงนั้นมา
อ่าใช่ใช่ใช่
สองสามรอบกันนะ
สองสามรอบไม่ก่อนละก่อนหน้านั้นคิดว่าเอ้ยมันจะดีอย่างนี้เรื่อยๆไง
อ่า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 อืมอืม
เพราะมันดีตลอดอะ ทำง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะทำคนก็ดูดูเยอะอย่างเนี้ยพี่
บางคนบอกว่าพี่ซิมอ่ะ
อืม
ดังแล้วทำ YouTube ยังไงก็คงง่ายหรอก
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะมัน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 มีความยังไงบ้าง
ผมว่าอันเนี้ยยากสุดละ
ที่จะคีปให้มัน maintain อยู่ใช่ไหม
เออใช่พี่
ทุกทุกวันนี้มึงอยู่ดีมก็โดดเข้ามาเป็นล้านอีก
อ่าใช่ใช่ใช่ก็ใช้เวลานะใช้เวลานะ
หมายถึงคลิปแล้วก็ sub sub มึงขึ้นเร็วมากนะเนี่ยช่วงนี้ sub ขึ้นเร็วสัตว์อ่ะกูมาดู
sub ขึ้นเร็วมากใช่ ปีก่อนผมไม่ได้ดีอย่างนี้นะ
ปีสองพันยี่สิบสามอ่ะสองพันยี่สิบสองอ่ะ
สองพันยี่สิบสามอ่า
มึงนิ่งมาก
นิ่งเลยอะพี่ตอนนั้นคือเหมือนเก็บตัวเลย
อ่ะคลิป อ่ะยอดวิวก็อาจจะแบบไม่ดีบ้างอะไรบ้างอ่าอ่า
ไม่ดีไม่ดีเลยใช่ตอนนั้นอ่ะปีก่อนเลยเดือนสิบมี YouTube โทรมาตอนนั้นว่าไปพูดหน้าเวทีไหมแต่ตอนนั้นอ่ะ
อืม
ยอดวิวผมน้อยมากเลยนะ
ใช่
รายได้ผมอ่ะ
เออ
หลักหมื่น
จริงปะเนี่ย
จริงๆจาก YouTube อ่ะ
เหรอ
ใช่แต่แต่ตอนนั้นเขาโทรมาบอกว่าไปพูดได้ไหมจะพูดอะไรดีวะก็มานั่งคิดใหม่ไว้พี่
เชี่ย เหรอ อืม
นั่งดูคอนเทนต์ตัวเองเนี่ยแหละ
เก่าๆ
เออนั่งดูหมดเลยใช่ใช่นั่งเรียนรู้เรื่อง
ว่าอะไรสนุก
เอ ไอ ด้วยอัลกอริทึม
อืม
แล้วผมก็ไปเจอว่าอ๋อ จริงๆก่อนเราลงคลิปมัน
อืม
เราลงให้ เอ ไอ ดูก่อนทุกคลิปอะ
เขาต้องตรวจก่อนถูกไหม
เขาต้องตรวจก่อนอยู่แล้วใช่
อ่าโอเคแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วผมลองคิดว่าเอ้ย เอ ไอ เขามีจิตใจยังไง
เอ ไอ ไม่มีจิตใจ
ไม่มีจิตใจแต่ว่า เอ ไอ เขารู้ว่าคนนี้ดีคนนี้ไม่ดีอย่างเงี้ยใช่
ติดแดงติดเหลือง
อ่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปศึกษาเรื่องนั้นใหม่
อ่าโอเคโอเค อ่า
แล้วก็มาดูว่าเอ้ยเราอยากทำอะไรจริงๆอ่ะ
อืมอืม
อืมอ่าช่วงนี้ก็ศึกษาธรรมะด้วยพี่ศึกษาธรรมะทุกวันเลยเช้าเช้าเย็นเช้าเย็นก็
อืม อืมอืม ก็มันก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์แต่ว่าตอนนี้กูไม่เซอร์ไพรส์แล้วกูอยู่กับมึงนานๆกูรู้อยู่แล้วแต่ตอนแรกครั้งที่แรกที่มึงบอกว่ามึงธรรมะเนี่ยก็เซอร์ไพรส์กันนะเขาเรียกว่าเป็นที่พึ่งที่ทำให้มึงรู้สึกว่ามึงรวบรวมระบบกระบวนการความคิดได้ดีมากตอนนี้
อ่าใช่ อืม อ่าใช่ใช่มีสติมากขึ้นพี่เพราะว่า
เพราะก่อนหน้านี้มึงก็คิดอะไรฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านตอนนั้น
ไป ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะ
อ๋อใช่ใช่นี่ไงฟุ้งประหลาดไงคิด
อะไรอะจัด
คิดอะไร
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ขีดข้อมือไปสักมา
คือ สักมาคิดเข้ามา
ไม่ได้เดี๋ยวไม่เปิดเมื่อกี้เดี๋ยวน้องตกใจอะฮะ
ไม่ใช่สัก สักมาหนึ่ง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 ไม่อันนี้อันนี้มันเป็นเลขที่ผมฟุ้งตอนนั้นแบบว่าตอนนั้นผมฟุ้งซ่านจนเห็นทุกที่ไงเลขพวกเนี้ยแต่ว่าผมไปหาได้ธรรมะมาเนี่ยแหละก็ศึกษาธรรมะก็อ๋อเริ่มเข้าใจความเป็นจริงต่างๆนานา
อ่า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  อืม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  อืม อ่า
ใช่ก็เลย
ซิมมาสะดุดตอนที่มีดราม่าอ่ามันไม่ต้องพูดเรื่องดราม่าเรื่องอะไรนะมันผ่านไปแล้วดราม่าตรงนั้นแล้วก็พี่ก็มาเจอซิมตอนนั้นช่วงนั้นพอดีแล้วมึงก็ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างทีมงานไม่มี
อ่าใช่ใช่ อ่า อ่าใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
อ่าแล้วมึงจำได้ไหมกูยังคอยบอกให้มึงเลยมึงเฮี้ยมึงต้องออกไปถ่ายอะไรที่มึงเคยถ่ายเมื่อก่อนสมัยก่อน
โอ้ยตอนนั้นไม่อยาก
ไปคนเดียวเลย
ตอนนั้นอยากพักเพราะว่าตอนนั้นมีเงินเก็บไงใช่ไหมถ้าผมไม่มีเงินเก็บผมคงไม่ชิลขนาดนั้นหรอก
แล้วใช่ แล้วแล้วคือคือประเด็นน่ะเงินน่ะ
อืม
ต่อให้มึงมีแค่ไหนอ่ะมันก็หมดได้ถ้ามึงไม่หา
ใช่ใช่นี่จริงพี่จริงจริงอ่าใช่ใช่
ถูกไหมอันนี้ยืนยันไหม มีเงินใช่เขามีเงินไอซิมมันมีไอซิมมันมีเงินซื้อรถไปเที่ยวได้เที่ยวเมืองนอกได้
อ่า ใช่
ซื้อของแบรนด์เนมได้แต่ว่า
ใช่
ตอนนั้นคือเรียกว่าไม่ได้หาอีกอะ
ใช่ใช่ตอนแต่ตอนนั้นอย่างน้อยเจ๊งพี่เบียร์ก็เดี๋ยวให้กางเต็นท์นอนสนามตรงนี้ไงก็เลยแบบว่าไม่ไม่กังวล
ถึงขั้น ก็เนี่ยมันมัน คือซิมซิมก็มาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งไม่แต่พี่ต้องบอกก่อนนะเว้ยว่าที่มาอยู่ที่นี่หรือว่าพี่ไม่ได้มีส่วนช่วยเลยซิมนะเว้ยซิมมันจ่ายค่าค่าเช่านะน้องชอบบอกว่าโอ๊ยดีจังเลยพี่เบียร์แบบขอบคุณที่ที่ช่วยช่วยซิมหรือขอบคุณที่ support ซิมเลยกูไม่ได้ช่วยอะไรมันเลยคือพี่ไม่ได้ support มันเก่งของมันเองไม่ไม่เกี่ยวกับพี่ไม่ได้ไปมีบุญคุณอะไรกันกูไม่มีบุญคุณที่อะไรกับมึง
ไม่ มึงคุณเหรอ
ไม่กูกูไม่ได้มีไงเข้าใจป่ะไม่น้องบางคนมันคิดว่ากูแบบเป็นคน support มึงแบบเหมือนแบบตอนช่วงที่มึงไม่ดี
อ๋อเหรอเอ้าพี่เลี้ยงข้าวผม
กูแค่อยู่กับมึงกูแค่เป็นรุ่นพี่มึงเฉยๆเข้าใจไหม
โอ้พี่เลี้ยง
ก็ต้องบอกคนดูให้ดูว่ามันเก่งของมันเองกูไม่เกี่ยวอะไร
เลี้ยงกะเพราหมูสับไปกี่จานไม่รู้นะ
เออ
น่าจะเป็นร้อยนะทุกคน
อ่ะเสร็จปุ๊บแล้วแล้วตอนนั้นพอสติดีขึ้นสตังค์ดีขึ้นก็เริ่ม
อ่าสติดีขึ้น
ทำไมถึงกลับทำไมมึงถึงกลับมาทำตอนคลิปอินเดียใหม่อ่ะมันค่อนข้างเซอร์ไพรส์กูนะเอาจริงคือกูกูแบบคิดว่าทำไมมึงมีความคิดว่ามึงจะต้องไปถ่ายที่อินเดียวะ
ผมอยากลองไปนานแล้วพี่อินเดีย
ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นงานยังไม่ได้คิดว่าจะต้องยอดวิวเยอะใช่ไหม
ไม่คิดไม่คิดไม่ไม่โอ้ไม่รู้เลยยอดวิวจะเยอะไงแต่ว่าอันนั้นคือหลังที่
อยากไปเที่ยวด้วย อ่า
YouTube โทรมาเนี่ยแหละ
อ๋อ
แบบว่าเออลองลองจะมีพูดได้อย่างเงี้ย
โอเค อ่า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 
ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราลองลองไม่นึกถึงอะไรอ่ะแต่ลองเที่ยวเฉยๆ
อืม
ไม่ต้องแคร์ว่าเสียเงินแค่ไหนวิวเยอะแค่ไหน ไม่ได้นึก
แล้วตอนไปนี่คือมัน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 เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเหมือนที่เราคิดไว้ไหมหรือว่าแม่งไอ้เหี้ยน่ากลัวกว่าที่เราคิดไว้
ไม่ไม่ไม่ดีกว่าที่ผมคิดไว้ใช่ใช่
ดีกว่าที่คิดไว้คนเขา nice ใช่ไหม
คน nice แล้วก็ผมอาจจะไม่ได้คิดอะไรด้วยคือเราไม่คิดว่ามันจะมีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม มึงน่าจะเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่สามารถถือกล้องไปคนเดียวไปนู่นไปนี่แล้วแล้วมีคนมานั่งดูว่ามึงทำอะไร
อ่าผมก็งงเหมือนกันใช่
กูนึกกูนึกไม่ออกว่ามันจะมีใครอีกนึกออกปะบางคนก็ต้องมีกล้องถ่ายให้หรือบางคนจะต้องมีคนอยู่เป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออมันมันก็อาจจะเป็น
ใช่ อืม
character ของมึงซึ่งย้อนกลับมาเหมือนตอนสมัยก่อนแหละ
อ่า
คนมันเลยสนุกเพราะกูก็ดูมันก็เพลินนะเพราะไอ้คลิปที่มึงเดินนี่นานสัตว์นะ
อ่า นานนานห้าสิบนาทีพี่
คือแม่งบ้าเหมือนว่าไปนั่งดูคนเดินอะทำไมต้องเดินทำไมต้องดูมันอะทำไมไม่ดูคนอื่นดูอะให้กูทำก็ไม่มีคนดู
โอ้ยพี่มีพี่ทำผมว่าคนดูนะ
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดให้กูทำกูก็คงเดินถึงแค่ไม่ถึงบางนากูก็เลิกแล้วไอ้เหมียวมารับแล้ว
เป็นไง
<laughs> กูไม่เอาแล้วความอดทนมันไม่มีมันไปไงความอดทนมันมีไง โอเคก็คือตอนนี้มึงก็กลับมาทำคลิปแล้วก็มันเหมือนมันเหมือนกราฟมันขึ้นอีกรอบนึงแต่ไม่ได้กดดันตัวเองเนาะใช่ไหมว่าจะต้องแบบลงจะต้องล้านทุกคลิปไม่ได้กดดันใช่ไหม
อ่าใช่ครับ อืม ไม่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 กดดันพี่
แล้วตอนนี้มึงรับงานอะไรบ้างมึงมึงก็ถ่าย YouTube อีเวนต์
มีบ้างพี่
มีบ้างแต่มึงเลือกรับไหมบางอันมึงรู้สึกไม่อยากไปมีไหม
ครับ เลิกรับครับพี่ใช่เลิกรับทำธุรกิจไก่อยู่อะครับที่
โอเค มึงนี่เป็นศิลปมึงถือว่ามึงเป็น
เป็นธุรกิจไก่
มึงอินดี้ไหมมึงอินดี้ไหม
ผมเหรอ
เออมึงอินดี้ไหม
อินดี้นะอินดี้ใช่อินดี้
อินดี้นะ ระดับความอินดี้หนึ่งถึงสิบมึงอินดี้เท่าไหร่จุดนี้สำคัญนะน้องๆฟังนะครับ
ซิกมา
ฮะ
<laughs> อินดี้เหรอพี่อินดี้อินดี้
มากมึงมากสำหรับกูนะกูกูอันนี้อันนี้กูจะบอก
อินดี้ อินดี้นิดหนึ่ง เออ
ทำไมมันจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำไมถึงพี่มาถ่ายพี่จะเล่าฟังตรงนี้นิดนึงคือจริงๆอ่ะมันมีพี่ผ่านคนที่ทำงานมาด้วยทั้งเป็นลูกน้องแล้วก็เพื่อนอ่ะเยอะ
อ่า อ่า อืม
มันก็จะมีคนที่ทำงานกับคนที่เก่งแต่เขาจะมีความอินดี้
อ่า อืม
ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแหละติดอ่ะติดติดติดเขาจะคำว่าติดป่ะ
อืมอืมอืม อ่าติดติดติดอ่า
คนเป็นติดเนี่ยคำถามคือว่าคนที่เป็นที่ติดอ่ะหรือคนอินดี้เนี่ยจะทำงานประสบความสำเร็จได้หรือไม่หรือว่าจะจะรวยได้หรือไม่หรือว่าจะจะทำงานเก่งหรือเปล่าเนี่ย
อืม อ่า อ่า
คือพี่จะตอบอย่างนี้ก่อนแม่งอยู่ที่ที่อยู่ที่สถานที่อยู่ที่คิดเนื้องานอะไรเงี้ยของพี่เนี่ยอย่างบริษัทพี่อ่ะ
อ่า อ่า
ข้างบนออฟฟิศเห็นไหม
อ่า
บีบเข้างาน
อ่า
เก้าโมง
อ่า
หกโมงออฟฟิศพี่อ่ะไม่ค่อยเหมาะกับคนที่มีความอินดี้
อ่า
กับบริษัทที่อาจจะแบบไม่ได้ใช้ครีเอทีฟอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคนที่มีความอินดี้
อ่า อ๋อเข้าใจที่พี่หมายถึงละอ่า
แต่ว่าบริษัทที่มีครีเอทีฟเนี่ย เขาอะจะอินดี้อะก็
อ่า
เจ้านายอาจจะต้องรับได้นะอ๋อมันเป็นอย่างเงี้ยวันนี้มันทำงานไม่ได้
อ่า
หัวมันไม่แล่นอะไรเงี้ยเหมือนว่า
อ๋อ
เหมือนว่าวันนี้
ผมไม่มีแบบนั้นผมไม่มีแบบนั้น
อ่ะเหมือนว่าอยากตัดอยากตัดผมเป็นช่างตัดผมวันนี้ไปตัดปรากฏว่านัดแล้วไม่มาเพราะว่าช่างตัดผมแม่งอารมณ์ไม่ดีไง
อ่า อ่า อืม อ่า
อันนี้คืออินดี้ไง
อ๋ออันนั้นไม่มีความรับผิดชอบใช่ไหม
ถูกต้องนี่เนี่ยนี่คือสิ่งที่พี่พูด
อ่า อ๋อ
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
อ๋อ อันนั้นไม่มีพี่อันนั้นไม่มีอันนั้นไม่มีแต่แต่ผมแค่หลังๆมันเหมือนเหมือนปงแล้วอะเหมือนใครพูดอะไรก็อ๋อเขา
แค่นั้นแหละเออคือคือ
เขาคิดอย่างนี้ก็เลยพูดอย่างนี้คือมันมันเห็นความคิดอะพี่หลังๆอะ
อืมอืมอืม เพราะอันเนี้ยมึงไปเข้ามึงไปเข้าธรรมะแล้วมึงรู้ระบบกระบวนการความคิดว่าเหตุเป็นเหตุเป็นผลถูกไหม
คือง่ายๆนะพี่
อืม
เรื่องราวบางอย่างอะ
อืม
ผมไม่อินละไม่รู้สึกอะไรละอันนี้พี่ก็เห็นด้วยไหม
อืมอืม รถเนี่ยไม่อินละ
อ่ะไม่อินละคือพี่พูดถึงคนอื่นไม่อินไม่อินละ
สาวเนี่ย สาวเนี่ยไม่อินละ
เอออะไรก็แล้วแต่คือ
อ่า มีช่วงทำตัวบ้ากาม <laughs> นี่
ใช่ คือเรื่องอะไรก็แล้วแต่มัน
อ่า
มันไม่ค่อยอินเฉยๆก็เลยแบบว่าคนรอบตัวเพื่อนๆอาจจะคิดว่าแบบทำไมกลายเป็นคนนิ่งๆ
เออเออเออ เออ ตอนนี้ใช่ไหมอ่า
อ่าอะไรแบบทำไม
อ่า
อยู่ดีๆเหมือนอ่ะพูดเองเหมือนเหมือนคนแก่แล้วอะ
มันคนแก่คือจริงมันโตขึ้นแล้วแหละมันโต
<laughs> ไม่ค่อย ไม่ค่อยคุยเรื่องวัยรุ่นอะ
ไอ้ซิมโตขึ้นมากนะเอาพี่จะบอกให้นี่กูบนจะกระจกให้มึงอะตั้งแต่วันที่มึงเจอกูวันแรกอะไม่อย่างคนบ้า
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ก็
<laughs> คนบ้าไอ้
เป็นคนฟุ้งมากพี่ตอนนั้นอะไรฟุ้งมาก็ไหลไป
คิดน้อยหน่อยตอนนั้นคิดน้อยไม่ตอนนั้นคิดน้อยอะ
คิดเยอะ คิดเยอะตลอดพี่แต่มันไหลไปตามความคิดนี้ไงคิดเยอะเครียดจมกับความคิดอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าอะไรโรคเอ่อเกี่ยวกับจิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายพี่ตอนนั้น
อ่า อืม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  โอเคโอเค โอเค ย้อนกลับมาเมื่อกี้เรื่องอินดี้นะ
อ่า
ที่เมื่อกี้มึงพูดคือความรับผิดชอบแค่พี่จะบอกว่าเออเนี่ยคือพี่ซิมอ่ะหรือว่าใครก็ตามที่ที่กำลังเป็นแบบเหมือนว่าเชื่อว่าตัวเองแบบเป็นศิลปินหรือไม่มีอารมณ์ทำงานอะไรเงี้ยแล้วไม่ทำอ่ะพี่ว่าอันนั้นอ่ะมันไม่เหมาะมันทำให้คนอื่นเขามีผลกระทบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถูกปะ
อ่า
อันนั้นไม่เรียกว่าอินดี้นะอันนั้นเรียกว่าไม่มีความรับผิดชอบแต่ถ้าเรามีเขาอารมณ์ศิลปินหรือว่าจะว่าอะไรสักอย่างเนี่ยหรือว่ามึงเป็นนักร้องมีอารมณ์อะไรเงี้ย
อ่า อืม
พี่ว่าอันนั้นมันมันมันก็เป็นเป็นเป็น
กับ
talent ป่ะ
ผมเข้าใจที่พี่พูดละคนที่มีเป้าหมายใช้คำนี้ดีกว่า
อืมอ่าอ่าอ่า
คนที่มีเป้าหมายเขาก็อยากตามเป้าหมายเนาะ
อ่า อืม
เขาไม่ได้อ่าคืองานที่เขาทำอ่ะ
อืม
ในปัจจุบันอ่ะ
อืม
ก็เป็นงานที่เขาต้องทำเนี่ยแหละแต่ไม่ใช่เป้าหมายเขา
อืม อืม
เป้าหมายเขาคืออีกอย่างที่เขาทำอยู่ที่บ้านเนาะ
อืม อืม
เขาอาจจะอินกับเป้าหมายนั้นมากไปก็เลยไม่ได้ใส่ใจงานอีกงาน
อืม อืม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 ไม่ไม่แค่แค่จะบอกเฉยๆว่าคนดูช่องนี้ก็แล้วตามพี่ซิมเนี่ยน่ามีน้องๆเยอะ
อะไรประมาณนี้เนาะ ใช่ เออ อ่า อ่า
ท้ายสุดแล้วถ้าน้องทำงานก็ตามอ่ะ
อ่า
ก็อยากให้มีความรับผิดชอบเอาเป็นว่าตอนนี้คือพี่แค่บอกว่าตอนนี้มีน้องมาสมัครงานถามเยอะว่าแบบว่าผมต้องทำยังไงถึงจะทำงานได้อย่างเงี้ย
อืม อืม ความ
อันแรกก็คืออยากให้มีความรับผิดชอบแหละ
ความรับผิดชอบพี่ต้องมาจากไหน
เออ ก็มาก็ก็ก็ไม่รู้ก็ต้องมาตัวเราอะความรับผิดชอบอะก็ต้องมีป่ะ
<laughs> ผมว่าความรับผิดชอบก็คือมันก็คือไม่โกหกนั่นแหละพี่สมมติแบบว่าเอ้ยบอกว่าจะทำอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ดิใช่ดิใช่ดิ
เออ
ใช่ดิ
สมมติบอกว่าจะทำแต่ว่าไม่ได้ทำ
ไม่ทำ
ไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ประมาณนั้นเลยพี่
อ่า อ่าอ่าแปลว่าของมึงนี่แม่งเอาจริงๆนะเป็นคนที่ดูธรรมะแล้วทำให้ตัวเองดีขึ้นจริงนะเนี่ย
อ่า พอพอเราเข้าใจอ่ะก็คือเข้าใจอ่ะ
ไม่ไม่แต่กูเชื่อในตัวเองถ้าถ้าถ้าเกิดเราทำทำดีมันก็มันก็ดีถ้าไม่โกหกมันก็ดีกับคนที่เราไม่โกหกถูกไหม
ใช่ใช่จริงๆธุรกิจก็ไปเจอหลายคนนะพี่นักธุรกิจจริงๆธุรนักธุรกิจสำเร็จก็คือความซื่อสัตย์เนี่ยแหละความซื่อสัตย์
อืมอ่าอ่า เขาเกี่ยวเกี่ยวถ้าไปเอาเปรียบลูกค้าไม่ได้
ผมว่าความซื่อสัตย์ใช่ใช่ผมว่าความซื่อสัตย์ทุกอย่าง
เอาเปรียบผู้ค้าไม่ได้อยู่แล้วนะโอเคเข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่ แล้วก็ต้องอ่ารักพนักงานด้วย
อ่าให้ใจให้ใจ
ใช่ ให้ใจผมว่าผมว่าไอ้จุดนี้แหละที่ทำให้ธุรกิจมันใหญ่ได้หลายที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค ให้ใจทีมงาน โอเค โอเคอ่าแล้วตอนนี้เราก็มาทำทำธุรกิจด้วยกันหนึ่งอันยังไม่ใหญ่ก็เป็นสเปซซูก็คือร้านร้านร้านไก่
อ่า ร้านไก่ใช่ใช่
ซิมก็เห็นเห็นโครงสร้างของของธุรกิจร้านอาหารที่มันนอกเหนือจาก
อืม
YouTube มาแล้ว
อืมอืมอืม
มีอะไรอยากจะเล่าให้น้องๆฟังไหมว่ามันเออมันยากมันง่ายไง
ไม่ยากเลยพี่ <laughs> เพราะว่าพี่เบียร์มาช่วย
ไม่ไม่ใช่สิแล้วถ้าไม่มีกูมึงว่ามันยากไหมล่ะ
<laughs> ยากยาก
มันก็มีจุดยากถูกไหมที่แบบเออต้องต้องเรียนรู้ต้องอะไรเนาะ
ผมว่าไม่มีพี่ผมว่ายากมากพี่
แต่ถ้ากูไม่มีมึงมันก็ไม่สำเร็จเท่านี้เข้าใจปะ
ผมไม่เกี่ยวพี่ผมว่า
get get ปะ get ปะมันก็
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ปังเท่านี้มันก็คงขายได้บ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ปังเท่านี้
พวกเราไม่ได้ทำแบบคาดหวัง จนเครียดอย่างเงี้ยทำชิวๆก็
อ่าใช่ใช่ใช่จำชิวๆใช่ใช่ใช่
ก็เลยผมว่ามาด้วย happy ความ happy เนาะ
ดีแล้วตอนนี้เราเปิดสาขาสอง
อืม สาขาสองครับ
แล้วก็จริงๆก็คิดหลายๆอย่างว่าอยากแตกลายอะไรเงี้ยแต่ก็เรายังไม่ได้เร่ง
อืม อ่า
เพราะว่าถ้าเร่งไปแล้วมันไปไปลนไฟตัวเองแล้วก็ไม่โอเคก็ไม่ดีถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่จบแล้วเหรอพี่
คนก็ ใกล้จบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขึ้นข้างบนแล้วเนี่ย
คลิปเดี๋ยวคลิป อ๋อโอเคต้องเปลี่ยนซีนบ้างนะพี่คลิปผมซีนเดียวไม่ได้นะ
เดี๋ยวเปลี่ยนทีมไง เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นมาข้างบนนะ
<laughs> ฝากอะไรกับน้องๆใช่ไหม
ฝากให้น้องๆใช่
น้องๆเหรอ
น้องแม่งเห็นมึงเป็นไอดอลเยอะมากเลยทั้งน้องที่อยากทำ
โอ้ไม่หรอกไม่
ทำ YouTube น้องที่อยากมีโซเชียลตัวเองน้องที่อยากเป็นดาราอยากเป็นนักร้องอ่ะมามึงบอกน้องๆหน่อยไง
อ่ะอย่างแรกนะเคารพพ่อแม่เคารพครูบาอาจารย์
อืม อืม
เคารพตัวเอง <laughs> สามอย่าง
เพราะตัวเองสำคัญนะ
สำคัญ
ถ้ามึงไม่เคารพตัวเองมึงไม่รอดป่ะ
ใช่ใช่เคารพ
อย่าดูถูกตัวเองใช่ไหม
อ่าใช่เคารพเคารพนั่นแหละก็จริงๆถ้าในความเชื่อผมจริงๆก็ธรรมะเนี่ยแหละพี่
อ่า
<laughs> คือคำตอบ
อืมแต่ถ้าเกิดพูดลึกกันในเรื่องงานอ่ะไอ้เรื่องเนี้ยน้องๆที่บอกว่าผมไม่เริ่มไงผมไม่มีทีมงานผมไม่ได้ดังหนูไม่ได้ดังมาก่อนแล้วคนก็ทำเยอะเงี้ยผมว่าคอนเทนต์มันต้องไงวะ
ผมก็คิดอย่างนั้นก่อนเริ่มอ่ะ
คิดไหม
คิดดิ
ไม่ผิดที่คิด
ไม่ผิดไม่ผิด
อ่ะแล้วยังไง
ถ้าคิดไปว่าโอมาถูกทางแล้วถ้าคิดอย่างนั้นแปลว่าเขาตั้งใจคิดจริงๆเนาะจริงๆก็ก็เปิดเปิดทำเนี่ยแหละเปิดแล้วก็ทำเรื่อยๆไปเราอย่าปรุงแต่งเยอะเนาะ
อุปกรณ์ก็ไม่ต้องจำเป็นเนาะ
ใช่ใช่
โทรศัพท์มือถือถ่ายได้
เอ่อบางครั้งคนทำไปก็แป๊บเดียวก็เลิกทำถ้าไม่รู้ก็ทำหลายๆอย่างก่อน
ไปก่อน
มาดูว่าเราชอบอะไร
เออเออเออ
สรุปว่าผมชอบทำบล็อกสุด
อ๋อโอเค
ตั้งแต่ที่ทำหลายแบบมา
เอาจริงๆนะกูพี่เนี่ยเรียนรู้การถือ GoPro แล้วก็ไปถ่ายคนเดียวที่ไปเมืองนอกไปไปญี่ปุ่นได้คนเดียวนะนี่เลยนะอาจารย์พี่นะ
โอ้ยไม่ใช่
จริงๆมึงคือถือเพราะกูสังเกตเห็นว่าไอ้แค่มันถ่ายกันวะแล้วมึงไม่อายเหรอวะไอ้ไอ้นี่มันกล้องใหญ่ไปเริ่มด้วยนะกล้องมึงหนักด้วยนึกออกป่ะเอออย่างเงี้ยเฮ้ยมันอ๋อมันอย่างนี้เองมุมมันอย่างนี้เอง
เอาไปก่อน ไปก่อนใหญ่ อืม
แล้วมันไม่จำเป็นต้อง production จ๋าขนาดแบบอะไรกันน่ะ
อืมอืมใช่
กลายเป็นว่าทำอย่างนี้กลับกลายว่ารู้สึกใกล้คนดูใกล้ชิดกว่าเป็นตัวเราเนาะหาตัวเราให้เจอเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับมีประชุมนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูเป็น
ใช่เป็นตัวเรา
insert หน่อยแต่ว่าก็คงจะเปิดสาขาสองนี่เขาแบบเปิดเสร็จแล้วได้อ่านไลน์บอกไอ้เหี้ย
เห็นแล้วพี่ผมเห็นแล้วผมเข้าไปดูแล้วสวยนะครับผม
เห็นแล้วฮะ โอเคโอเค
โอ้เอาจริงวะสวยกว่าสาขาแรกอะเราดูครับผม
อะไร นั่นแหละเดี๋ยวรอดูนะ
ใช่
จะถามว่าคุยกับพี่ซิมได้อะไรบ้างจริงๆได้นะไปลองคิดกันดูนะน้องๆบางคนดูดูดูเหมือน
ได้เลยพี่ <laughs> ที่ลองคิดกันดูพี่พูดเหมือนไม่ได้อะไรกลับไปพี่
ได้ดูเหมือนไม่ คุยกันเล่นๆอ่ะแต่จริงๆมันมันมีแนวคิดอยู่
ใช่ผมไม่อยากเอาอะไรแนวคิดเจาะจงเหมือนไลฟ์โค้ชอะไรอย่างนี้ไม่มีเพราะว่ามันไม่ได้
มันมีแนวคิด อ่ะโอเค อ่ะเข้าใจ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 อ่ะ
ไม่ใช่คำตอบสิ่งที่พี่พูด หากันเองน้องๆอะไรที่แบบว่าตั้งใจก็ต้องขยันตั้งใจเนาะ
โอเค อืม ลองทำมาหลายแบบก็ดีไหมเหมือนเหมือนพี่พี่ก็ทำเอ่อรถเขาเราโก้ถ่ายผู้ชายทำงานอะไรแต่ตอนหลังอ่ะมันจะไม่ได้ไปต่อแล้วรถเธอเราเท่เพราะถ่ายสาวเจนน่าจะไม่ค่อยถ่ายไม่ถ่ายแล้ว โดนตบหัวไปรอบ ไม่
โอ้ปลายปีนี้สาวหลายคนเลยนะพี่
หนักปะหนักก็เยอะหลายคนนะเห็นดูดูคลิปสาวผมสั้นยัง
<laughs> อะไรนะ หนักไหมเกือบอีกนิดนึงก็หนักนะ
สาวผมสั้นดูยัง
โนเกียเหรอ
ที่นิวเคลียร์
อ๋อยังไม่ได้ดูเลยพี่
ไอ้เหี้ย
Wasting our days for nothing, singing I love you. With you riding shotgun in my
จริงๆก็วันนี้เมนูเยอะมากนะครับ น่าจะเยอะที่สุดในตั้งแต่เปิดร้านนะครับ ก่อนเปิดร้านเยอะกว่านี้นะ แต่หลังเปิดร้านนี่เยอะสุด
ปัญหาปัญหาของสเปซซูสาขาแรกคือมันไม่มีที่นั่งกินเนาะ
ไม่มีครับใช่
หลักๆอ่ะใช่ไหมแล้วมีอีกอ่ะก็ทั่ว
ใช่ครับ ปัญหาก็
ทั่วไปพนักงานลืมออเดอร์ออเดอร์บ้างใช่ไหม
ครับก็มีมีครับมีมี
สาขาสองปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ
ไม่มีที่นั่ง
สาขาสองมีที่นั่งไงสาขาสองคืออะไรป่ะ
เกิดอะไรพี่
มีที่นั่งแต่อาจจะไม่มีลูกค้านั่งนี่คือสาขาสองที่ปัญหาที่ที่เราจะต้องมานั่งคิดกันว่าจะต้องมีลูกค้ามานะเข้าใจป่ะ
เนี่ยไปช่วยกันนั่งก็ได้พี่ วิ่งสวัสดีครับ
ได้เรื่องไหมเบียร์ชวน work เนี่ยใช่นี่ไง work ไง
ไม่สาขาสองมีคนมานั่งพี่
ใครอะ
อะ
ใคร
ก็คนชอบกินไก่ไงพี่
ก็ใช่ก็รู้
โอ้ยพี่เดี๋ยวก็มีคนมานั่ง เปิดก็มีคนมานั่ง
คือสาขาแรกอะเรามีคนนั่งไม่มีที่นั่งใช่ไหม
อ่า
ในทางกลับกันสาขาสองอะถ้าทำไม่ดีอะมันก็จะไม่มีคนมานั่งทั้งที่มีที่นั่ง get เปล่าแค่นั้นเอง
Seemed a million miles away, and we didn't know it.